ราบสวัสดีครับ FC ทุกๆคนและคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะคุณผู้ชมมาพบกับเซลล์ต้นนะครับซึ่งเซลล์ต้นเนี่ยจะประจำอยู่โชว์รูมจังหวัดนครราชสีมาอำเภอพิมายนะครับผมก็วันนี้นะครับเป็นคิวของเจ้าเกรดตัว S Cab 4 ปี 2024 นะครับซึ่งตอนนี้ราคาของเขาอยู่ที่ 731,000 บาทนะครับ ราคานะครับเพิ่มขึ้นจากตอนที่เป็นตัว 2023 15,000 บาทนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขามีอะไรเปลี่ยนไปบ้างในตัว 2024 นี้นะครับเพราะว่าหลังจากวันนี้เป็นต้นไปถ้าตัว 2023 หมดแล้วนะครับเราก็จะได้ซื้อเป็นตัว 2024 เท่านั้นนะครับผมแล้วก็ตอนนี้ก็จะมีให้เลือก 3 สีมีสีขาวสีเทาแล้วก็สีบรอนซ์เงินนะฮะคุณผู้ชมไปเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเซลต้นพาไปรีวิวเจ้าตัว 4 ประตูเกรดตัว S กันเลยครับผม อย่างแรกต้องบอกกันก่อนเลยนะครับว่าในตัว 2024 เนี้ยเครื่องยนต์ที่ใช้ยังคงเป็นเครื่องยนต์ 1,900 ซีซี 150 แรงม้า 350 แรงบิดนิวตันเมตรนะฮะคุณผู้ชมยังไม่มีเครื่องยนต์ 2.2 เข้ามานะครับตามที่เป็นข่าวนะยังไม่มีนะครับ สำหรับกระจังหน้านะครับเกรดตัว S นะครับยังคงกลิ่นอายความเป็นสีดำนะฮะที่ให้ความดุดำมาตั้งแต่ตัว 2023 แล้วนะครับนี่ก็จะมีสีดำตัดสีเทาเหมือนเดิมเลยแต่ลักษณะเนี่ยเปลี่ยนไปนะครับแตกต่างจากตัว 2023 ซึ่งเขาเป็นลวดลายอีกลวดลายหนึ่งนะครับ ไฟหน้านะครับเป็น multi-reflector หรือไฟหน้าธรรมดานะครับแล้วก็โคมข้างในเนี่ยจะเป็นโคมรมดำนะครับไฟเลี้ยวอยู่อันเดียวนะครับอยู่ในโคมเดียวกับเจ้าตัวไฟหน้านะฮะคุณผู้ชมแล้วก็นี่ฮะ สำหรับช่องที่จะติดตั้งไฟตัดหมอกเพิ่มเติมนะครับในเกรดตัว S จากที่ผมมองนะครับ เขาจะไม่สามารถถอดเบ้าออกมาได้แล้วเราอาจจะต้องตัดตรงนี้แล้วใช้ในลักษณะตรงนี้เลยนะครับสำหรับในตัวนี้นะฮะนี่แล้วก็ช่องลม Aerodynamic ที่เขาเอาไว้สำหรับให้ลมผ่านไปนะครับลดแรงปะทะของตัวรถนะครับ ก็มีมาให้เหมือนกันในเกรดตัว S เห็นไหมเห็นช่องไหม นะครับแล้วก็แผงหน้ารังผึ้งแบบใหม่จะเป็นลักษณะคล้ายๆตัว V นะครับนี่จะเป็น T เล็กๆๆๆเป็นลักษณะแบบนี้เลยซึ่งจะแตกต่างกับตัวยกสูงนะตัวยกสูงก็จะเป็นลักษณะใหญ่ๆอันนี้จะเป็นอันเล็กๆ T นะครับผมแล้วก็มี Kevlar มาให้สำหรับใช้ด้านล่างนะครับ ลักษณะคล้ายๆเหมือนคนยิ้มเลยไหมมุมปาก <laughs> นะครับผมนี่สำหรับด้านหน้าของเขานะครับไฟหน้าเนี่ยนะครับนอกจากให้ความส่องสว่างที่เป็นหลักอยู่แล้วนะครับเขายังมีระบบ Follow Me Home มาให้นะครับเวลาเปิดไฟทิ้งเอาไว้นะครับแล้วก็ดับให้เองนะครับในกรณีที่เราต้องการไขกุญแจบ้านต่างๆในเวลากลางคืนนะครับมีมาให้มีระบบ การลืมปิดไฟให้ด้วยนะครับดับให้เองอัตโนมัตินะ ฝากระโปรงนะครับก็เป็นลักษณะรูปลักษณ์แบบใหม่นะครับมีสันตั้งตรงยาวจากด้านหลังมาถึงด้านหน้า ตัวล้อนะครับสำหรับเกรดตัว S เนี่ยยังคงให้ล้อกระทะมาเหมือนเดิมนะครับล้อกระทะขอบ 15 นะเป็นยาง Bridgestone นะครับเบอร์ยาง 215 70 ขอบ 15 ซึ่งระบบเบรกเนี่ยบางทีเราอาจจะมองไม่เห็นแต่จริงๆเขาเป็นดิสเบรกนะครับแล้วก็ดิสเบรกของเกรดตัว S เนี่ยจะมีระบบกระจายแรงดันน้ำมันเบรกเพิ่มแรงดันน้ำมันเบรกมาให้ด้วยนะครับฉะนั้นในเรื่องการเบรกความมั่นใจนะครับความปลอดภัยไม่แพ้รุ่นอื่นเลยนะครับด้านหน้าก็เป็นนี่ครับปีกนกนะครับเป็นโช้คอัพนะครับคอยสปริงนะครับโลโก้ Cab 4ครับผมก็มีติดเป็นสติกเกอร์มาให้สีเทานะแล้วก็มีไฟเลี้ยวที่ตัวแก้มมาให้นะครับตัวกระจกเป็นสีเดียวกับตัวรถนะแล้วก็ตัวมือเปิดประตูจะเป็นวัสดุสีดำพร้อมกับรูไขกุญแจนะครับเพื่อล็อกหรือปลดล็อกประตูนะนี่ครับล้อหลังก็ขนาดเดียวกันกับด้านหน้าเลยแล้วก็สำหรับเกรดตัว S ที่เป็น4ประตูเนี่ยเขาจะเน้นในเรื่องให้ความนุ่มนวลนะก็จะใส่แหนบมา3แผ่นแต่บรรทุกได้นะเพราะแหนบเขา3แผ่นเนี่ยเขามีขนาดยาวกว่าแหนบปกติทั่วไปแล้วก็แผ่นใหญ่รองรับน้ำหนักบรรทุกแล้วก็ให้ตัวได้ดีเวลาตกหลุมนะครับหรือเจอถนนที่ไม่เรียบสำหรับตัวไฟท้ายนะครับนี่ถ้ามองมุมนี้เราอาจจะคุ้นตากันอยู่เพราะว่าไฟท้ายตัวนี้จริงๆเป็นไฟท้ายที่ใช้มาตั้งแต่ตัว 2020 เลยก็ว่าได้นะครับใช้ยาวมาเลยนะในเกรดตัว S นะครับนี่จะเป็นหลอดไส้ทั้งหมดนะครับเห็นไหมไฟเบรกไฟเลี้ยวไฟถอยนะครับจะเป็นลักษณะโคมแบบนี้ฉะนั้นนะครับถ้าสมมุตินะว่าเขาเอาไฟท้ายตัว 2020 มาใส่ได้หรือ 2023 มาใส่ได้แบบนี้ให้เราคิดไว้เลยว่าถ้าเราจะสั่งไฟท้ายเป็น LED ท่านเลือกได้หลายแบบแล้ว 1 ไฟท้าย 2020 ก็ได้ 2 ไฟท้าย 23 ก็ได้ แล้วก็ 3 ไฟท้ายของตัว 2024 ก็ได้เพื่อที่จะมาใส่ให้เป็นหลอด LED นะครับแต่แบบไหนล่ะที่จะเหมาะที่สุดก็แล้วแต่ความชอบนะครับแต่สำหรับไฟท้ายของเขาที่เป็นตัว 2024 ถ้าเราจะมาแปลงใส่นะมันก็อาจจะรับกับตัวสันของฝาท้ายที่เขาทำให้มันเป็นเส้นสันตั้งขึ้นนะครับให้กระบะเนี่ยมันดูมีตัวนูนตัวเว้านะครับดูที่สวยงามขึ้นสำหรับฝาท้ายนะครับสำหรับเกรดตัว S นะฮะคุณผู้ชมมือเปิดฝาท้ายก็เป็นวัสดุสีเดียวกับตัวรถนะครับแล้วก็มีกล้องมองถอยหลังมาให้นะครับไฟเบรกดวงที่3มีมาให้นะครับสำหรับเกรดตัว S นะฮะมีมาให้นะเพื่อเวลาเบรกกลางคืนให้ความปลอดภัยนะครับคันข้างหลังจะได้เห็นชัดเจน ที่แผงประตูนะครับตัววัสดุบุนุ่มนะครับเป็นหุ้มผ้ากำมะหยี่มาให้นะครับแล้วก็กระจกไฟฟ้าขึ้นลงนะครับออโต้ลงนะครับออโต้ขึ้นนะครับล็อกกระจกไฟฟ้านะครับล็อกหรือปลดล็อกประตูปรับกระจกมองข้างไฟฟ้าได้ไม่พับอย่างเดียวสำหรับเกรดตัว S ยังไม่ได้พับไฟฟ้านะครับตัวเบาะนะครับก็จะเป็นเบาะผ้านะครับเบาะผ้าสีดำนะครับเดินด้ายสีขาวแล้วก็ลักษณะของตัวกุญแจเนี่ยจะเป็นกุญแจแบบไขสตาร์ทและไขเปิดประตูนะครับยังไม่ได้เป็นกุญแจรีโมทนะครับยังไม่ได้เป็นกุญแจรีโมทนะ นี่ส่วนพวงมาลัยด้านในนะครับเขาก็จะมีฟังก์ชันควบคุมวิทยุที่พวงมาลัยฝั่งซ้ายมาให้นะแล้วก็ตัวหน้าจอ MID ขนาด 4 นิ้วแบบนี้นะครับไม่ถึง 4 นิ้ว อันนี้ไม่ถึง 4 นิ้วขออภัย เป็นตัวหน้าจอ MID ปกตินะครับผม ตัวนี้ก็จะแสดงผลในเรื่องของ การสิ้นเปลืองน้ำมันอะไรพวกนี้ได้หมดนะ ระยะทางที่สามารถขับได้ดูได้หมด นะครับคุณผู้ชมนะสามารถดูได้หมดเลยนะแล้วก็ตัวนี้นะครับหน้าตาของตัวเครื่องเล่นของเขานะครับ จะเป็นหน้าตาแบบใหม่นะฮะคุณผู้ชมดู มีปุ่มเปิดปิด เห็นไหมมีปุ่ม volume มีปุ่มเลื่อนขึ้นเลื่อนเพลงนะครับ แล้วก็มีปุ่ม home ที่สำคัญนะครับ ในเกรดตัว S นะครับ ตัว 2024 สำหรับหน้าจอนี้ทุกรุ่นนะฮะ ตัวรถจะมีบอกนะครับ องศาความเอียงด้านหน้าด้านหลังด้านซ้ายด้านขวา มีบอกหมดนะครับนี่ ส่วนเมนูการเล่นนะครับ เขาก็สามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์ Android Auto Apple CarPlay ได้หมดเลยนะครับ เป็นแบบไร้สายแล้วนะ นี่เห็นไหม Apple CarPlay Android Auto นะครับ Bluetooth นะครับ USB Phone Miracast นะครับทำได้หมดทุกอย่างเลยนะครับ แล้วก็เป็นแบบไร้สายด้วยนะครับสำหรับ Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay นะครับ ช่องเสียบชาร์จนะครับ เป็นแบบ Type C นะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้หัวรับเราก็เป็น Type C กันเยอะนะครับ แอร์เป็นปุ่มหมุนทั้งหมดนะครับผมแล้วก็นี่ครับ มีตัวเลือกช่องทางนะครับ ปิดทิศทางลมได้นะครับ ไม่ให้ลมเข้ามาจากด้านหน้าตัวรถได้นะครับ แล้วก็ USB เมื่อก่อนเคยมีมาให้ตอนนี้นะครับ ไม่มีแล้วนะครับ ก็อาจจะต้องเป็นการเล่นเพลงผ่านโทรศัพท์โดยตรง นะ ช่องเสียบไฟนะครับ 12 โวลต์ 120 วัตต์มีมาให้ นะครับ แล้วก็คันนี้ที่เซลต้นพามาดูในราคาเนี่ย 731,000 บาทนะครับ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ อย่างที่บอกครับ เป็นเครื่องเกียร์เดิมนะครับ เราปรับเปลี่ยนนะครับ ส่วนของหน้าตาด้านหน้าและด้านท้ายนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องเล่นเนาะ ภายในนะครับสำหรับ Cab 4นะครับ ตัวนี้นะที่เป็นตัวเตี้ยเนี่ย เพดานนะครับจะออกเป็นลักษณะสีขาวเทาแบบนี้ ที่เสา A เสา B ก็จะเป็นสีขาวเทาเหมือนกันนะครับสำหรับที่นั่งด้านหลังนะครับสำหรับเกรดตัว S นะฮะ อันนี้ก็ยังเป็นช่องปกติเหมือนเดิมนะครับ ยังไม่ได้มี Type C อะไรมาให้สำหรับชาร์จไฟ นะครับ คุณผู้ชมนะแล้วก็นี่ครับ เบาะก็เป็นเบาะผ้านะครับ ตัวพนักพิงตรงกลางตรงนี้ยังไม่ได้ให้มานะครับคุณผู้ชมนะ เนาะแต่ว่ายังไงก็ลองดูแล้วกันนะครับผมถ้าใครนะครับสนใจนะครับผมก็ทักมาสอบถามเซลล์ต้นได้เลยนะครับ ยินดีให้คำปรึกษาเนาะทักเพจ Facebook ก็ได้ครับเซลล์ต้นอีซูซุโคราชพิมายนะครับผมอยู่สาขาพิมายเนาะ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนละกันนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ